โอเคครับความเรียบง่ายที่ไม่ธรรมดานะ
พร้อมไปนะคะ
ว่าแบบยาก นะ
สามสอง อ่ะพี่ย่าวันนี้ความเรียบง่ายที่ไม่ธรรมดาของ UNIQLO เป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็สำหรับ UNIQLO U นะคะT-shirt ของ UNIQLO ก็มีหลากหลายให้เลือกมาก ๆ แต่ว่าธีมเดิมที่เราจะมีตลอดค่ะ ก็คือความ modern แล้วก็ความเรียบง่าย ความธรรมดาที่ความเรียบง่ายที่ไม่ธรรมดา ซึ่งเสื้อยืดของ UNIQLO อันที่ย่าใส่อยู่นะคะ UNIQLO U Crew Neck เป็น cotton 100%แต่ว่ามีเนื้อผ้าให้เลือกเยอะมาก มีทั้งเจอร์ซี่มีทั้งเนื้อนูน แล้วก็มีหลากหลายสีให้เลือกมาก ๆ ค่ะ สีสันแบบเต็มครบแน่นอน อยากให้ทุกคนได้ลองใช้กันนะคะ สบายมากเขาใส่ใจถึงรายละเอียดแบบ จนกระทั่งมิลลิเมตรเลยค่ะของการทำเสื้อ คุณภาพดีมากๆ timeless แล้วก็มีติดอยู่ในตู้สักหนึ่งตัว ย่าเชื่อว่าในอาทิตย์หนึ่งได้ใส่แน่นอนค่ะ
หรือว่ามากกว่าหนึ่งก็ได้เนาะเพราะสีมีแบบ
ว่าทำเพราะมันสบาย
เยอะมาก
สีเยอะมากแล้วก็จริงๆ มีทั้งสำหรับผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง มีเหมือนอันที่พี่โอใส่วันนี้ค่ะ คือUniqlo U Airism Cotton ค่ะ ข้างในจะเป็น Airism ใส่แล้วแบบจะเหมาะสำหรับอากาศบ้านเราค่ะ เพราะว่าเหงื่อจะแห้งไวไม่ร้อนค่ะ แล้วข้างนอกก็คือ cotton แบบว่านิ่มทรงอยู่ตัว
เอ
ใช่ค่ะ
อย่ามีสีอะไรที่เราชอบหรืออะไรเป็นพิเศษ
จริงๆ มีสีขาวเยอะค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่า ไปถ่ายละครใส่อันนี้ตอนเย็นถ้าเสร็จเอาเสื้อมาทับก็สามารถใช่ค่ะแบบ total look อีกอันนึงก็ได้ แต่ว่ามีพวกสีแบบตอนนี้มันจะ summer แล้วก็จะมีสีสันเพิ่มขึ้นค่ะ สีเหลืองตอนนี้เหมือนจะสวยมากๆของคอลเลคชันนี้ค่ะ
เป็น item โปรดอยู่ในตู้ของย่าเลยใช่ไหมคะ
เป็น must have item ค่ะ เพราะว่าจริงๆ ไลฟ์สไตล์เรา ต้องการความหลากหลายแบบสามารถขยับได้ทำนู่นทำนี่ได้ เหมาะสำหรับไลฟ์สไตล์ย่า มีความแบบว่าเรียบง่ายแต่ว่าคลาสสิกค่ะ
ให้ยาย่าฝากดีกว่าค่ะ
ค่ะ ก็ขอฝากด้วยนะคะสำหรับ UNIQLO U นะคะ ตัวที่ย่าใส่อยู่คือ UNIQLO U Crew Neck สบายมากๆ เนื้อผ้าของเขาคือที่สุดแล้วจริง ๆ ค่ะ มันคือความธรรมดาและความเรียบง่ายที่ไม่ธรรมดาค่ะ ก็อยากให้ทุกคนเป็นตัวเองให้ดีที่สุด พร้อมกับความสบายที่สุดเลยค่ะ
ย่าค่ะขอย้อนกลับไปถามนิดนึง
นึงกับที่พี่แบร์ถอดเสื้อตอนแรกเราบอกว่าไม่ห่วงแต่วันนั้นพี่แบร์พูดเหมือนเราไม่ค่อยชอบนะ
แฟน ก็แอบห่วงเหมือนกันนะ
เออ
สรุปคือ
สรุปคือยังไงเออ
ไม่ห่วง
เออ
เหรอพี่แม่พูดอย่างนี้เหรอ
เราก็ไม่ชอบให้โชว์
เราไม่ให้เขาโชว์หรอก
ไม่ทำไมเขาถึงคิดแบบนั้นเราว่าทำไมเขาถึงคิดแบบนั้น
อืม อ๋อโอเคนึกออกแล้วค่ะ บางทีตอนที่ <laughs> เหมือนแบบพี่แบร์ออกไปวิ่งหรือว่าแบบออกไปทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันของเขา
อ่า อ่า
บางทีเขาไม่ได้เอาเสื้อติดตัวไปด้วยอะค่ะ
คือไปแต่
เออไปแค่นั้นแล้วก็บางทีรู้สึกว่าแบบข้างถนนที่วิ่งอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเข้าห้างต่ออะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออพี่ใส่เสื้อเถอะ <laughs> อะไรอย่างนี้
อ่อ๋อเป็น feel ความเป็นห่วงมากกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าทุกอย่างที่เขาเลือกที่จะลงในโซเชียลมีเดียย่ามั่นใจมากว่าในหัวเขาทบทวนมาแล้วว่า ประมาณนี้โอเคไหมแบบเท่านี้ใน1 เดือนพอไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาคิดมาแล้ว แล้วก็ รู้ว่าตั้งใจรู้ว่าแบบ เขาใส่100%ในการดูแลร่างกาย เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกที่เขาจะอยากให้ทุกคนเห็นเป็น motivation ให้เราแบบว่าแบบโอ้พี่แบร์มาได้ขนาดนี้เราอาจจะไปได้ระดับเขาด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเราก็ยืนยันว่าถ้าลงในโซเชียลไม่ห่วงแต่ว่าไป
ไม่
ถ้าไป
วิ่งอะไรอย่างนี้
ห่วง
เออ
เดินเท้านิดหน่อย
เออตอนใช่ตอนที่
เออ
แบบไปวิ่งข้างถนนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ใส่นิดนึง
เออ
แต่ว่าเขาอาจจะเข้าใจผิดจากการที่เราแบบพูดอะไรแบบนี้มาค่ะย่า
เอาเดี๋ยวลองไปถามเขาอีกรอบก็ได้ค่ะ
แต่เขาก็คือแบบชิลแบบนี้ตลอดลักษณะความชิล
ใช่ค่ะ หนูว่าตามผู้ชายขี้ร้อนอ่ะเหมือนแบบใส่แล้วแบบทำให้แบบ หงุดหงิด
ต้องใส่ Uniqlo แล้วหรือเปล่าคะ
ต้องใส่ Uniqlo เนาะ
คิดว่าจะต้องใส่ AIRism ค่ะ
แต่ครั้งนี้เหมือนพี่แบร์ถอดรูปก็ถูกโฟกัสแบบหนักมากเลยโดยเฉพาะแบบส่วนซิกแพคของเขาอะไรอย่างเงี้ยยากคือ
อะไรนะคะ
เออเขาถูกโฟกัสหนักมากแบบเออรอบนี้คือแบบ
อ๋อ หนูว่าพี่แบร์ lean มากด้วยค่ะช่วงนี้เหมือนเขาตั้งใจจริงๆอะค่ะ
เออ
เขามีโปรเจกต์ที่เขาแบบตั้งใจว่าแบบอยากให้คนเห็นว่าการดูแลตัวเองมันมีแต่บวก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 ค่ะ
เห็นบอกมีต้องกดน้ำกดอะไรเราแอบเป็นห่วงด้วยตอนนั้นใช่ไหมอ่ะ
ค่ะ
ก่อนถ่ายเห็นว่าแบบ
อืมก็ เขารู้อ่ะหมายความว่าแบบเขารู้ว่าเขาต้องทำอะไรกับตัวเองก็มีหน้าที่ support อย่างเดียวค่ะอืม
แต่ก็ยังยืนยันว่าเราสามารถคืนกำไรให้กับแฟนๆ
แฟนๆ
Oh
ได้
อยู่
ได้
yeah
ได้
เชื่อว่าแบบตอนเนี้ยหนูอะไปไหนอะทุกคนก็แบบว่าแบร์หุ่นดีนะ
เออ
แล้วรู้สึกไงคะ
หนูว่าค่ะ
ภูมิใจ
เอ
<laughs> หุ่นดี
ภูมิใจไหมคะ
อ
มากค่ะ
ภูมิใจไหม
ภูมิใจแทนเขา
เออ
อ่ะก็ต่อเนื่องจากงานสัมภาษณ์ไอ้ห่วงไม่ห่วงนี่แหละเห็นบอกว่าพี่แบร์ก็เตรียมเก็บเงินเก็บสินสอด
เออ วาย
สร้างเรือนหอแล้วค่ะ
ตั้งเรือนหอแล้ว
ยังไงคะอุรัสยา
ได้ฟังไหมเราได้ฟัง
เออ
ยังไม่ได้ฟังเขาพูดอย่างนั้นเลยเหรอ
อ๋อ
เขาพูดประมาณนั้น
เขาเตรียมแล้วประมาณ
ประมาณนั้นก็บอ
ก็แบบว่าเขา
นี้
กว่าเออ
ติดดิน
เออ
เขาเก็บ
เขา
เขาเริ่ม
แล้ว
เก็บเงิน
เก็บเขาอะไรแล้ว
เออ เกินผมแล้วหนึ่ง
ยังไงบ้างครับเรา
ยังไงคะ
ได้ยินแล้วได้ยิน
เยี่ยมเลยพี่
อ๋อ
สู้ๆนะ
เออเป็นกำลังใจ
ทุกครั้งที่ พี่ไปทำงาน พี่ ย่าส่งกำลังใจให้
เออ
ค่ะแต่ว่าเราเป็นคู่ที่แฟร์มากๆค่ะแบบเราไม่ได้เป็นคนที่แบบเฮ้ย
ค่ะ
you ต้องจ่ายทุกอย่างอะไรไม่รู้สึกว่าไม่ใช่คนแบบนั้นค่ะก็ยังไงอนาคตเราจูงมือเราไปด้วยกันแน่นอนค่ะไม่ได้แบบปล่อยให้เขาทำเองทุกอย่าง
อืม
แต่ว่าตอนนี้เราก็กำลังเก็บอยู่เหมือนกัน
หนูใช่ค่ะ ทำงานมาเยอะมากๆมากๆมากๆก็ถึงเวลาที่เราจะแบบได้ใช้สิ่งที่เราสะสมกันมาแล้วค่ะ
ก็คือจะเป็นการแบบว่าเหมือนลงทุนสร้างอะไรด้วยกันอยู่แล้วใช่ไหมย่าเราคือแบรนด์
อืมยังไม่ถึงจุดนั้นเลยค่ะ
ให้เขาขอก่อนใช่ไหมล่ะ
ก็เลยรู้สึกแบบเซอร์ไพรส์ที่เขาพูดแบบนี้
เออ
แล้ว <laughs> ยังไม่ถึงจุดนั้นเลยอะยังไม่ถึงจุดที่แบบ ดู อะไรจะซื้ออะไรจะสร้างอะไรยังไม่ถึงจุดนั้นเลยค่ะ
แต่ถ้าถึงจุดนั้นเราก็จะแบบว่ามานั่งคุยกันร่วม
ย่าย่า
มือด้วยกัน
ย่าเป็นคนเชื่อในทีมเวิร์กค่ะ เราไม่สามารถปรบมือข้างเดียวให้มันดังได้ เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะทำไปด้วยกัน
เนี่ยถามถึงเรื่องแบบ เพื่อนหน่อยจะจัดปาร์ตี้สละโสดกันหรือยังเอ่ย
อ๋อ
ใกล้ยัง ปีนี้ไหม
เอ
เริ่ม plan ไหม
อ
ที่ว่าแบบคุยอะไรอย่างเงี้ย
เราย่ามี plan ไหมเออคุยกันไหมว่า
มีคุยค่ะเพราะว่า แต่ละคนคิวยากเหลือเกินแล้วเราด้วยคิมยัง
อ่า
มีทั้งงานที่ต้องรับผิดชอบแล้วก็ งานแต่งที่แบบบินไปไกลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กว่าจะหาวันก็ยากอยู่พอสมควร
ตอนนี้ไม่ได้อะ
แต่ว่า ยังได้ได้ได้แต่ว่าไม่ใช่เร็วๆนี้ค่ะ
ค่ะ อ่า
เรามีเตรียมเซอร์ไพรส์อะไรไว้ไหมคะย่า ไว้ก่อน เออ
<laughs>
แต่คิดว่าเพื่อนต้องชอบแน่นอนกับงานปาร์ตี้สละโสด
ค่ะก็เป็นการรวมตัวของผู้หญิงเยอะมากๆในการตัดสินใจว่าอะไรคือสิ่งที่คิม ร่วมงานกับพวกเราแล้วมันจะสนุกที่สุดค่ะ
ค่ะเขาแบบมีแข่งตื่นเต้นจังเลยแบบมันใกล้จะถึงวันแบบมาเรื่อยๆแล้วอะไรเงี้ยมีแบบมาพูดกับเราอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะย่า
หนูว่าชีน่าจะเหนื่อยนะเพราะว่า
ชีน่าจะจัดการหลายอย่าง
ใช่ค่ะหลายอย่างมาก ไม่รู้ว่าได้แต่เป็นกำลังใจให้ค่ะ
เป็นแม่งานไหมคะเรา
สู้ๆนะเพื่อน
เป็นแม่งานช่วยจัดแจงอะไรด้วยไหม
เป็นแม่งานช่วยเพื่อนไหม
<laughs> ก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้ค่ะแต่ว่าทุกอย่างแบบรายละเอียดมันเล็กๆน้อยๆอะค่ะแล้วคิมทำเองแล้วแบบ ทำได้ดีมากๆแบบคุยทุกอย่างเองแบบเก่งมากๆมากๆเลย
ก็คือเห็นความตั้งใจของเพื่อนเลยลงถึงทุกขั้นตอนจริงๆนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเขาทำเองทุกขั้นตอนเลยค่ะไม่มีขั้นตอนไหนที่เขาข้ามเลยแบบเขาเป๊ะแล้วอ่ะ
ค่ะคำถามสุดท้ายร่วมงานกับพี่โอวันนี้เป็นไงบ้างคะพี่โอบอกว่าย่าไม่ชมว่าหล่อ
โอ้
เออวันนี้
เลยวันนี้บอกว่า
ย่าชมว่า
ย่าไม่ชมว่า
เก่ง
เก่งพี่โอสุดยอด
หล่อเลยอ่ะ
อ๋อพี่โอเก่งมากแต่พี่โอเก่งอยู่แล้วค่ะไม่ใช่เรื่องที่แปลกใหม่จริงๆเหมือนไม่ได้ออกอีเวนต์กับพี่โอนานมากๆมากๆแล้วค่ะ
ค่ะค่ะแฟนๆก็ยังคิดถึงอยากจะเห็นมากกว่าอีเวนต์อยากจะเห็นแบบสอน
อือหือ
ผลงานละคร
ย่อจากคือเธออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ยินดีมากๆค่ะจ้างได้เลยนะคะ
โอกาสมันเป็นยังไงย่าที่จะร่วมงานกับพี่โออะไรอย่างเงี้ยมันมีไหม
ค่ะ
มีอีกไหมคะเพราะว่าคือ
มัน
โอ้ I don't know ค่ะ
เธอก็ประสบความสำเร็จมาก
ใช่
ต้องดูไปเรื่อยๆค่ะและหวังว่าจะมีอีเวนต์ร่วมกันค่ะอือหือ
สรุปวันนี้พี่โอหล่อไหมคะ ก็
เขาหล่ออยู่แล้วค่ะเราทำงานในวงการที่ผู้ชายทุกคนที่เราเจอก็หล่อหมดเลย
อ่า
อ้าว
เพราะฉะนั้นไม่ใช่สิ่งที่แปลกที่เราจะบอกว่าวันนี้เขาก็หล่อค่ะเขาน่าจะหล่อทุกวันนะคะ
อ๋อ
โอเค
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ